สวัสดีครับผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับหากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับด้วยการสรุปผลงานนักเตะลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าช่วงทีมชาติกันนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของฟานไดค์กัคโปและไลอันกราเฟนแบร์กนะครับก็เอาชนะทีมชาติฮังการีของโซบอสไลไปด้วยสกอร์ขาดลอย4-0เลยนะครับ แต่คะแนนผลงานโดยรวมของนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง4คนที่ได้ลงเล่นในเกมเมื่อคืนนะครับค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับคะแนนผลงานของฟานไดจ์จากโซฟาสกอร์อยู่ที่ 7.7 คะแนนคะแนนผลงานของไรอันกราเฟนแบร์กอยู่ที่ 7.4 คะแนนคะแนนผลงานของกัคโปอยู่ที่ 7.7 คะแนนนะครับและคะแนนผลงานของโซบอสไลอยู่ที่ 7.8 คะแนนนะครับ โดยเมื่อคืนนะครับกัคโปนะครับก็สามารถยิงได้1ประตูจากลูกจุดโทษแม้หลังยิงประตูนะครับจะเกิดประเด็นดราม่าที่โรนัลด์คูมันผู้จัดการทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับไม่พอใจที่กัคโปไปแย่งวอลเวสคอสยิงจุดโทษก็ตามนะครับทำให้ตั้งแต่ยูโรจนถึงปัจจุบันนะครับกัคโปมีส่วนร่วมในการยิงประตูและแอสซิสต์ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปแล้วทั้งหมด15ประตูด้วยกันเลยนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำของกัคโปนะครับเพราะกัคโปเล่นได้ดีนะครับทั้งในระดับทีมชาติและในระดับสโมสรนะครับกัคโปเป็นอีกหนึ่งนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนะครับก็คงต้องขอขอบคุณนะครับอาร์เน่อ ชล็อตและเหล่าทีมสตาฟโค้ชอีกครั้งนะครับที่ขัดเกลาและตัดสินใจเด็ดขาดนะครับว่ากัคโปควรเล่นปีกซ้ายมากที่สุดนะครับส่วนผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าคนอื่นๆภายในทีมอย่าง ดิอาซและนูนเญซนั้นนะครับในเกมนัดล่าสุดนะครับผลงานของพวกเขาทั้งคู่ไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะครับแม้ทีมชาติอุรุกวัยนะครับจะเฉือนเอาชนะทีมชาติโคลอมเบียไปด้วยสกอร์3-2 ก็ตามแต่นูนเญซและดิอาซไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ให้กับทีมชาติของตัวเองได้เลย ตามข้อมูลจากฟอร์ดม็อบนะครับเผยให้เห็นว่านูนเญซลงเล่น 90 นาทีมีโอกาสยิงประตูแค่ 3 ครั้งเท่านั้นและได้จับบอลในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามแค่ 2 ครั้งเท่านั้นส่วนดิอาซนะครับมีโอกาสยิงประตูแค่ 1 ครั้งถูกแย่งบอลถึง 5 ครั้งแม้จะชนะการดวลกับคู่แข่งในรูปแบบต่างๆได้ถึง 12 ครั้งก็ตามก็ให้กำลังใจนูนเญซและดิอาซกันต่อไปด้วยนะครับหวังว่านักเตะทั้ง2รายจะกลับมาทำประตูให้กับทีมชาติของตัวเองได้อีกครั้งในเกมนัดต่อไปนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาโดยไม่มีอาการบาดเจ็บมาเล่นงานนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นการสรุปผลงานนักเตะลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าช่วงทีมชาตินะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของคีวินเคเลเฮอร์กันนะครับหลังทีมชาติไอร์แลนด์นะครับของเคเลเฮอร์กำลังจะได้ลงแข่งกับทีมชาติอังกฤษของเคอร์ติสโจนในคืนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับโดยเคเลเฮอร์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้ว่าที่ผ่านมานะครับเขาเคยได้แชมป์มาแล้วถึง2ครั้งที่สนามเวมบลีย์ของอังกฤษดังนั้นเกมคืนนี้เขาจึงหวังว่าจะชนะที่สนามเวมบลีย์ได้อีกครั้งนะครับแม้ว่าทีมชาติไอร์แลนด์นะครับจะมีเวลาพักประมาณ3วันเท่านั้นก่อนลงแข่งกับทีมชาติอังกฤษคืนนี้แต่พวกเขาก็พร้อมเจอกับทีมชาติอังกฤษแล้วอังกฤษแม้จะมีผู้เล่นหลักที่บาดเจ็บหลายคนแต่อังกฤษก็มีนักเตะที่มีคุณภาพมากมายไม่เว้นแม้กระทั่งตัวสำรองอย่างไรก็ตามนะครับเขาเชื่อว่าไอร์แลนด์สามารถเล่นได้ดีกว่านี้ได้และสามารถสู้กับอังกฤษได้อังกฤษเป็นคู่แข่งที่สำคัญมากของไอร์แลนด์เพราะฉะนั้นแล้วเกมคืนนี้จึงเป็นเกมบิ๊กแมตช์และพวกเขาทุกคนพร้อมลงแข่งเกมคืนนี้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเกมคืนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเพราะทั้งเคลเลเฮอร์และเคอร์ติสโจนนะครับต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมทีมชาตินัดล่าสุดนะครับก่อนมาแข่งกันในค่ำคืนนี้นะครับก็มารอดูและรอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไอร์แลนด์ของเคเลเฮอร์หรือทีมชาติอังกฤษของเคอร์ติสโจนจะเป็นผู้ชนะกันแน่นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอเล็กซิสแมคลิสเตอร์กันนะครับ เรื่องที่1นะครับแบ็กก้านะครับก็ได้ออกมาพูดถึงวิวัฒนาการของทีมลิเวอร์พูลยุคอาร์เน่อ ชล็อตอีกครั้งว่าแม้ช่วงนี้ลิเวอร์พูลยุคอาร์เน่อ ชล็อตจะเริ่มต้นได้ดีแต่สำหรับเขาแล้วเขาคิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอยู่ดีตอนลิเวอร์พูลยุคคล็อปพวกเราเคยชินกับการผ่านบอลแบบ direct หรือบางทีก็วางบอลยาวขึ้นหน้าบ่อยครั้งแต่ลิเวอร์พูลยุคชล็อตนั้นมีแนวคิดในการเล่นที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงพวกเราต้องเล่นด้วยความอดทนครองบอลให้นานขึ้นเพื่อคุมเกมเอาไว้ให้ได้ เรื่องที่2นะครับแม็กกาเปิดเผยว่าโดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าสาเหตุที่ซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นเพราะนักเตะลิเวอร์พูลไม่สามารถครองบอลและคุมเกมได้มากพอนี่จึงเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมที่พวกเราแพ้ฟอเรสต์นะครับช่วงเวลานี้ก็ยังคงเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านอยู่นะครับเยอร์เกนคล็อปอยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง8ปีเพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขากำลังพยายามทำกันอยู่ซึ่งจนถึงตอนนี้เขามองว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนทำกันได้ดีมากเลย เรื่องที่3นะครับแม็กกาอธิบายสาเหตุที่นักเตะลิเวอร์พูลถูกใจที่ได้ร่วมงานกับชล็อตว่าพวกเขาทุกคนนะครับกำลังมีความสุขกับการได้ร่วมงานกับชล็อตเพราะชล็อตรู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดีดังนั้นพวกนักเตะจึงเกิดความมั่นใจในตัวเองหลังรู้ว่าสิ่งที่ชล็อตแนะนำและสอนนั้นจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร สำหรับเขาแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นช่วงปีนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่ในแง่ของเรื่องผู้จัดการทีมเท่านั้นแต่รวมถึงฝ่ายบริหารสโมสรด้วยแต่ให้พูดตามตรงนะครับเขาคิดว่าสโมสรลิเวอร์พูลทำงานกันได้ดีมากเลยพวกเขารู้สึกว่ามีเรื่องราวดีๆมากมายเกิดขึ้นในสโมสรการทำงานร่วมกับชล็อตเป็นไปอย่างราบรื่นชล็อตเป็นโค้ชที่มีไอเดียดีๆมากมายและสิ่งที่ชล็อตสอนพวกนักเตะลิเวอร์พูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักเตะดังนั้นพวกนักเตะลิเวอร์พูลจึงมีความสุขที่ได้ร่วมงานช่วงนี้นักเตะลิเวอร์พูลกำลังพยายามลงเล่นให้ได้อย่างที่ชล็อตต้องการให้เป็นอยู่ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของแม็กกานะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจจากมาเซโล ปิตาลูก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันถูกส่งไปยืมตัวอยู่ที่ทีมลิฟวิงตันลีกสกอตแลนด์กันนะครับล่าสุดนะครับปิตาลูก้านะครับก็ได้ออกมาชื่นชมอลิสซงและพูดถึงความมหัศจรรย์ของอลิสซงจากมุมมองของนักเตะที่เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างเขาว่าสำหรับเขาแล้วนะครับเขามองว่าอลิสซงเหนือกว่าผู้รักษาประตูหลายคนเลยความมหัศจรรย์ของอลิสซงไม่ใช่แค่เซฟลูกสำคัญในช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขันเท่านั้นอลิสซงยังตัดสินใจทำเรื่องยากในสนามให้กลายเป็นเรื่องง่ายดายได้ดีอีกด้วยการยืนตำแหน่งและเทคนิคการเล่นของอลิสซงเป็นเรื่องที่เขาประทับใจมากที่สุดอลิสซงจะไม่กระโดดถ้าไม่จำเป็นอลิสซงพยายามทำทุกอย่างให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือความมหัศจรรย์และความงดงามของการเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูของอลิสซงยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ในเกมที่ทีมชาติบราซิลเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาในจังหวะที่เมสซี่ได้ยิงฟรีคิกแล้วบอลพุ่งขึ้นไปที่มุมบนบนประตู แต่อลิสซงกลับสามารถเซฟลูกนั้นด้วยการลอยไปคว้าลูกบอลจากมุมบนของประตูได้อย่างสบายๆการเซฟลูกยากๆได้อย่างง่ายดายด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของอลิสซงและอลิสซงสามารถช่วยเหลือทีมได้เสมอเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจนะครับของปิตาลูก้านะครับที่ออกมาพูดถึงความมหัศจรรย์ของอลิสซงในมุมมองนะครับผู้รักษาประตูอย่างเขานะครับเขาหวังว่าอลิสซงนะครับจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงเดือนหน้านะครับก็รอติดตามดูกันต่อไปนะครับสถานการณ์นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเช่นกันนะครับเพราะผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนั้นโชว์ฟอร์มกันได้ดีหลายคนเลยนะครับแต่อนาคตของผู้รักษาประตูแต่ละคนนั้นก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับว่าจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ในซีซั่นหน้ากี่คนนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากมาเตโอ โมเรโตนักข่าวจากรีเลโวนะครับที่มีผู้ติดตามทาง X มากกว่า 300,000 คนนะครับ ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมาเตโอ โมเรโตก็ได้ออกมารายงานข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลว่ามิลอส เคอร์เคซแบ็กซ้ายทีมบอร์นมัธวัย 21 ปีอยู่ในรายชื่อนักเตะที่ทีมลิเวอร์พูลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้เจรจานะครับหรือและติดต่อขอซื้อจากทีมบอร์นมัธแต่อย่างใดมีเพียงแค่การสอบถามเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับกรณีของมิลอส เคอร์เคซนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับคืนนี้อย่าลืมดูนะครับมีบอลมันๆให้ดูนะครับทีมชาติไอร์แลนด์เจอกับทีมชาติอังกฤษนะครับเคลเลเฮอร์ปะทะเคอร์ติสโจนนะครับอย่าลืมดูนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ